หลังเวทีสร้างมา ที่ น้องมึงติจำ น้องยี่หลีเนี่ย คือว่าหลานอาจารย์ง้อสั่ง นั่นมันคือกันเลย เอามันออกไปก่อนนี่คันมันออกไปนี่บกวะเลยนี่เนี่ย เออไป ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเขาอยู่น้ำกันนี่ เกือบสามร้อยหมู่วันนี้ทั้งสองทั้งอย่างเป็นบ่เขาต้องเอื้ออาทรต่อกันด้วยครับต้องมีเมตตาต่อกันนี่ต้องเข้าใจกันเข้าใจงานแล้วบ่แล้วเขายังต้องเข้าใจเพื่อนๆอีกแต่ละคนมันมีอารมณ์ของไผของมันเนาะแต่ว่าเขากับ ทำความเข้าใจให้อยู่น้ำกันได้อยู่น้ำหัวหน้าห้ามบ่ให้ผู้ใดลงกลางทางกลางคันเลยบ่สั่นเถาะคันผู้ใดหนีนี่หัวหน้าบ่ค่อยถามข่าวปานใดเด้เพราะว่าคันหนีไปแล้วคือคนอื่นสิบ่คิดฮอดสิคิดฮอดแต่ผู้อยู่น้ำกันแม่นสิดีสิให้เฮากับคำ หนักซอยกันหาหยาบซอยกันดึงเด้อเอาปะนี่มารับ ขวัญถุงกับแม่ อ่าแม่แม่พาแจกเดี๋ยวผมแจกแป้งเด้อแป้งค่ายอเราเข้ากับเตรียมตัวเลยนะครับมื้อนี้สบายสบายบ่ได้เชิญแขกผู้ใหญ่ครับถึงเวลาเขากับจวดเลย ได้หลายๆเด้อแจ็คกี้เด้อหมดดีหมดสินเด้อ ร้อยล้านพันล้านเด้อทาวีคือกันให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ไอ้เบนคือการให้มีสติสตังรถเบนเด้อ แนวใดพอเป็นตะเบามันก็จะเบาหลาย แม่คือการให้สวยอมตะ เป็น รักให้ลูกๆน้องๆเขาได้ เฮ็ดตาม การร้องการล่ำการแสดงของเฮา แข็งแรงคักแล้วล่ะไทยเฮา โอ้ ให้โต้ให้โต้ เนี่ยแม่เลยลูก เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ให้ดิ้นให้ได้หลายก็เก่าเด้อปีนี้เด้อ แล้วมึงผู้ใด รถจอดเต็มเดินเงี้ยอยู่มีแต่รถคันละล้านมันจะเอาไปได้อีก ที่ เมื่อมีเมื่อสินได้ลั่นครับที่สิไปร่วมกันใส่ชีวิตร่วมกันนี่ขออำนาจมหาอำนาจของคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ที่ได้ไหว้ได้บ้อนหา ดลบันดาลให้ชาวคณะทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากให้ได้พบคนดีให้ได้รับโอกาสดีๆผู้อยู่เบื้องหลังก็มีกำลังวังชาหูแจ้งตาใสขับรถไปใกล้ไกลๆก็ให้ตลอดรอดฟังถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพให้พวกเขามีสติปัญญาที่ดีรักษาทรัพย์สินในอดีตชาติและปัจจุบันแล้วก็มีงอกเงยเพิ่มพูนต่อไปให้มันคงถาวรอยู่ให้ได้อยู่ให้ดีอยู่ให้มีความสุขสมปรารถนาให้มีเงินไหลกองทองไหลมาลอยล้านพันล้านบ่ขาดบ่เขินบ่ขัดสนสู่ขู่สู่คนเด้อสา
สาธุ
ก็เป็นมงคลให้ลูกหลาน
ลูกหลานมื้อนี้มื้อเจ้าก็ได้มาสวดมนต์นำหัวหน้าเนาะมาอยู่นำแม่ก็สองเดือนสามเดือน แม่ก็บ่ได้ว่าหยังฮักเบิดทุกคนซ้ำลูกแม่ผู้เดียวเบิดนี่ แม่ก็ฮักแต่ว่ามื้อเจ้าก็ ต่อไปมื้อเจ้าก็ดูแลเจ้าของเด้อเนี่ยเพราะว่าแม่บ่ได้ไปนำแม่อยู่บ้าน ให้ฮักกันแพงกันดูแลกันและกันฮักกันแพงกันจะมีความหน่อยความใหญ่ตลอดเลยผู้เคยรักก็เศร้ารักเด้อแม่ฮู้อยู่ ผู้เคยรักอย่ารักบัดนี้เศร้ารัก ของของเจ้าของนั่นผู้ใดเขาก็ฮักกับแพงอย่าไปเอาอย่าไปต่อยของกันแม่นี้ข่าวเสียปากก็เสีย เงินก็เสีย แต่ว่าบ่ปากก็ซื้อบ่อยากมาหนาหูแล้วเด้อจิดา ได้
หูเบิดแล้ว
แล้วฟังแล้วฟังแล้วเด้อบัดที่นี่ผู้เจ้าเศร้าเศร้ารักกัน ฮักเออฮักกันอายุดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญสุขทุกคนเด้อ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วรวย